มีโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานมาตั้งแต่ปลายปี 60 นะครับ แต่ว่าล่าสุดคู่ของซาร่า นลินกับเต้ยธโนทัยก็ยังไม่มีข่าวดีเรื่องของการวิวาห์สักที ซึ่งก่อนหน้านี้ซาร่าก็บอกว่าอยากให้หลาย ๆ เรื่องนั้นลงตัวก่อน ทั้งการสร้างบ้านให้ครอบครัวเรื่องงาน ล่าสุดพอทีมข่าวมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งเธอบอกว่ามองการแต่งงานว่าไม่มีความจำเป็นสักเท่าไหร่ อยากให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปในแบบเรียบง่าย ช่วงเวลาตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว และเชื่อว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันความเชื่อมั่นกันแค่นั้นก็พอครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าความรักตอนนี้มันกำลังเบิกบาน ในตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราค่อยๆเก็บ หมายถึงว่าสร้างความมั่นคงก่อนอะไรเงี้ย พอสร้างความมั่นคงเพราะว่าเราอยู่ในจุดที่ มันคงเคลงไงพอมันถึงจุดที่เราอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เราต้องมั่นคงด้วยตัวเราเองก่อนแล้วก็ด้วยตัวเขาเองตอนนี้ก็ต่างคนต่างมีธุรกิจของตัวเองแผนเรื่องแต่งใช่ไหมหมายถึงเรื่องแต่งเราไม่หนูมองข้ามเรื่องแต่งไปเลยอ่ะมันอยู่ด้วยกันคุยกันแชร์กันแค่นี้มันก็โอเคนะตอนนี้เราไม่อยากที่จะแบบ เรารู้สึกว่าการ ทำแต่งมันไม่จำเป็นสำหรับคนยุคนี้แล้วแล้วยิ่งโลกสมัยนี้ยิ่งน่ากลัว เราก็อยากจะทำให้มันเรียบง่ายที่สุดยิ่งเรียบง่ายยิ่งดี
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ